สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลบ้านสมหวังงามเมื่อได้บ้านสมหวังชาแนลบ้านสมหวังงามพาพี่พาน้องมา ชมงัวชมควายที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกตลาดชมภูบุตรจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วพี่น้อง คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษพี่น้องคลิป อ่าเรียกน้ำย่อยเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยากาศตาเช้าพี่น้อง งัวควายเขาตลาดที่นี่ตรงนี้อยู่ประตูทางเข้าพี่น้องประตูทางเข้าเพิ่นก็จะแยกไปสายงัวสายงัวจะไปทางซ้ายมือเลี้ยวซ้ายมือไปสายงัวถ้าตรงมานี่จะเป็นสายควายพี่น้องสายควายจะไปทางหน้าตรงไปเป็นโซนนะพี่น้องเนาะตลาดนัด บ้านหนองแกชมภูบุตรนี่ก็อยู่ทางเลียบเมืองเมืองแหละพี่น้อง ถนนอ่าบายพาส นะพี่น้องบายพาสร้อยเอ็ด อ่ะนี่สายควายโอ้ควายใหญ่มาโอ้ยควายใหญ่พอพันมาอ่ะนี่เส้นรถพี่น้องนะ อ่า สาย เลี่ยงเมืองพี่น้องเนาะ อ่ะ นี่เข้ามาใกล้จะถึงสี่แยกอ่ากาฬสินธุ์แล้วพี่น้องเนาะถ้าไปตรงไปแยกไปทางขวามือกับยโสธรไปทางยโสธรถ้าตรงไปกับกาฬสินธุ์นะพี่น้องเนาะตรงไปทางกาฬสินธุ์ อ่ะ หลายพี่น้องมื้อนี้รถหลายเป็นพิเศษเลย ผมว่ามื้อนี้นี่คึกคักแน่นอนพี่น้อง งัวควายเต็มตลาดตลาดแตกแน่นอนผมเบิ่งรถแล้วแน่นกว่าทุกมือพี่น้องแน่นกว่าทุกมืออันนี้เช้าๆอยู่พี่น้องยังมืดๆอยู่ ผมถ่ายทำเป็นคลิปแรกอ่าเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศเอารถอ่ารถเพิ่นเอางัวเอาควายเข้าตลาด แน่นพี่น้องมื้อนี้ ถึงงัวถึงควายช่วงนี้หกโมงกว่าแล้วพี่น้องแต่ว่าบ่ทันแจ้ง บรรยากาศมื้อนี้ก็ถือว่าอากาศดีพี่น้องบ่ร้อน อากาศเย็นก็บ่ถึงกับว่าเย็นแห้งพี่น้อง บ่เย็นแห้งปานใดนะพี่น้องเนาะอ่า เบิ่งพี่น้อง อ่า หลายอีหลีพี่น้องเนาะบ้านสมหวังชาแนลบ้านสมหวังงามกับฝากได้อพี่น้องฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเนี่ยพี่น้องเนาะ เฮาจะอ่าพยายามถ่ายทำสร้างผลงานให้ดีที่สุดเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายได้ อ่ารับชม ได้อัปเดตราคาได้เบิ่งราคากันเนาะพี่น้องถ้าผู้ใดพอซื้อพอขายกันก็ อ่าโทรศัพท์ติดต่อกับนายฮ้อยเพิ่นนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งก่อนซื้อก่อนขายกันอย่าลืมสอบถามรายละเอียดดีๆพี่น้องเนาะสอบถามรายละเอียดกันดีๆพี่น้องอ่ะนี่เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง ตาเช้านี่เพิ่นได้กันแล้วเพิ่นก็จูงไปส่งขึ้นรถขึ้นเรือพี่น้องไปรถรถหลายพี่เบิ่งบรรยากาศจอดรถพี่น้องพูดอะ รถแน่นนี่พี่น้องจอดเป็นสองแถวทุกธรรมดาจะจอดแถวเดียวมื้อนี้จอดเป็นสองแถวเลยพี่น้องพูดอะ รถซ้อนกันแบบแน่นพี่น้องแน่นอีหลี เบิ่งพี่น้องพูดอะเบิ่งพูดอะ เบิ่งพี่น้องหลายขนาดรถแน่นอีหลีพี่น้องพูดอะ หลายอีหลีพี่น้อง เมื่อนี้ก็ตรงกับเสาร์วันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้องเนาะ เป็นเสาร์ที่อากาศดีแล้วพี่น้องอากาศดีๆ ผู้ใดอยากมาชมงัวชมควายชมบรรยากาศการ ซื้อการขายกันอยู่ตลาด มันม่วนบ่หรือมันเป็นจังไดบรรยากาศเป็นจังไดก็มาได้พี่น้อง ตลาดบ้านหนองแกอยู่ติดถนนใหญ่นะพี่น้องเนาะทางเลียบเมืองทางเลี่ยงเมืองพี่น้องเนาะ อ่าเส้นบายพาสนะพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเบิ่งบรรยากาศอ่ะบ้านสมหวังชาแนลบ้านสมหวังงัวงามสิพาพี่พาน้องไปเปิดราคาเนาะพี่น้องเป็นไล่โตไป อ่าคือสีพ่อถ่ายทำได้แล้วอ่ากับฝากพี่ฝากน้องอีกครั้งหนึ่งบ้านสมหวังชาแนลถ่ายทำแต่ละมือนี่สองคลิปพี่น้อง บ้านสมหวังชาแนลสองคลิปบ้านสมหวังงัวงามสองคลิป นะพี่น้องบ้านสมหวังชาแนลกับสายควายแล้วพี่น้องไปทางควาย คลิปแรกจะปล่อยทันทีพี่น้องคลิปที่สองจะปล่อยประมาณสี่โมงเช้าถ้าบ่มีหยังติดขัดเนาะพี่น้องเนาะถ้าคลิปบ่มีปัญหาก็จะปล่อยสี่โมงเช้าไปเลย บ้านสมหวังงัวงามคือกันพี่น้อง คลิปแรกจะปล่อยแต่เช้าคลิปที่สองจะปล่อยประมาณสี่โมงคือกัน บ้านสมหวังงัวงามจะไปทางงัวพี่น้องเนาะถ่ายทำงัวงามให้พ่อแม่พี่น้องได้อัปเดตราคาราคาสิเป็นจังไดนั่นคอยติดตามเนาะพี่น้องเนาะราคาจะดีบ่ราคาจะขยับบ่ก็คอยติดตามชมเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้อ่ะสำหรับคลิปเรียกน้ำย่อยก็คงสิเอาไว้เพียงแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรติดตามชม บ้านสมหวังชาแนลบ้านสมหวังงัวงามอีกเนาะพี่น้องเนาะอัพอ่ะ พี่น้อง อ่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะขอให้พ่อแม่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังงัวงามบ้านสมหวังชาแนลจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยด้วยเบิดหนี้เบิดสินน้ำกันสวัสดีครับ